อายมงคลเพิ่นจิมาเฮ็ดไก่นึ่งมีก็คน
ไก่ห่อบักขมิ้นนึ่งหวด
ไก่ห่อบักขมิ้นนึ่งหวด
อ่าหวดใหม่แหละ แล้วก็ไก่เลี้ยงเอาผู้เดียวเนี่ยข้าเมื่อกี้นี่ก็บ่อยากให้เห็นหรอกอากาศข้าน่ะ มัดคอ
กำลังลกคน
มัดคอห้อย ไก่ผู้ดีกินแหละไก่อยู่ทางกลางบ้าน
นี่ดูเป็ดไก่นะ ยุบยุบยัวยัวตามมันนี้ละเนาะ แล่นเต็มมันนี้นะ เนาะ เลี้ยงข้ากินเป็ดเด้ไก่เด้ บกเกลือมันเทื่อนี่มันมันจ่อกันมายุบยุบแล้วนี่ ตัวน้อยตัวใหญ่มีมัน
หลกคนร้อนมาให้บ่ดีนะสิแล้วก็มันก็จะเอาไปลนไฟ เป็นคนอ่อนมัน หลุดออกเลยกี่ครัว มันนึงก็ถ้าเบิ่ง <coughs> เครื่องปรุง มีหยังแด อ่ะ
เอาบักขมิ้นห่อไหมน่ะ
ห่อบักขมิ้นเนี่ยถ้าลด
เออฮันดูซุ่มใบขมิ้นกันอยู่นี่ดู
บักขมิ้นก็อยู่นี่ <coughs> แดดฮ้อนมั้ย
เด็ดไปพร้อมไหม
แดดมีมันตัดเอา บักขมิ้น
ใบขมิ้น มันเป็นยังแห้มๆนะคน
ไฟเนี่ย
เออแห้มไฟบางคนจุดไฟหม้อนี่ เอาใบลุ่มมันไหมเออใบนั่นแหละ
หอมเลยเห็นแต่ใบขมิ้นไปก็หอมแล้ว
ตึ้มใบหนึ่ง
ห้าใบของน้อง
พอแล้วพอแล้ว ห่อเทห่อวางแก
อ๋อ มันขมิ้น จะไปคั่วไก่ก่อนเนอะ ไฟเลย
มันเป็ดมึงไก่แล่นำคนยับยับ อืมของเปิดประตูพุ่นแล่นเข้าเฮือนลุ่มๆมึงดูน่ะ อ้าปันเปิดประตูคือมันเข้า
กกตีนแล้วแล้วก็ คั่วความสะอาดแล้วเราก็มาคั่วปัดแข้งปัดขา เฮ็ด กกเป็นตอนแล้วนึ่งมันนี่สุกไวเลย
อ๋อเจ้าอีตำมักเครื่องเราห่อขมิ้นนึ่ง
อ่า ห่อใบ
ก็เดี๋ยวไอ้นึ่งเป็นตู้กับน้ำจิ้มมันน่ะเท่า
ก็ได้แล้วแต่ให้เป็นตัวบ่ตัวก็ให้เป็นตัวเลยอ่า
โคบหนึ่งเอาแล้วมันโปะน้ำซุปก็นึ่งเป็นโคบสิ
แค่ยักนี่ก็ละเป็นเป็นปีละ เนี่ยไก่ โอ้ยากหรอไก่
หยาบหรือว่ามีดบุคม
ยากโอ้บิดบ่ขึ้นเลย
ใส่ขวดเนี่ยจะเอาไปล้างอยู่นอก อยู่นอกมียุ้งแหล่ง แหล่งมัน มาปาดหน้านี่ก่อนนี้เอาไปล้างอยู่ทางนอก
หัวไก่ก็แล้วแต่ ท้องที่พระมันเนาะเฮ็ดได้ คือกัน แต่ทำไมเราเฮ็ดแบบนี้ โอ้ไก่ตัวมันยาวไป โอ้ยข้าวซอย วันนี้จะไปเฮ็ดเครื่องปรุงแน่ไก่ ไก่ที่คั่วแล้วนะ คั่วแล้วแล้วเรียบร้อยพอที่จะนึ่งไก่ผู้ เขาจะเฮ็ดเครื่องเดียวเพราะว่ามัน ยักเหนียวนึ่งมันจะบ่สุกแบ่งเครื่องเฮ็ดเครื่องปรุงก็บ่มีหยัง ขมิ้น ขมิ้นที่เราขุดเอาบน ขมิ้นซอย เกลือขมิ้น แต่นิดนึงพอนะจะเติม น้ำซอสน้ำปลาเพิ่มมันหอมเนาะ ขมิ้นใส่แล้วก็ หอมหัวแดง หอมแดงอินเดีย หมูโคบใส่ เครื่องเคียงยี่ไล่แหละเพราะเราอยู่ตำมันละเอียด คาดบ่ได้ก็เป็นหัวสักไข่ ซอยนิดนึงเพราะว่าตำนั้นแรก แล้วก็กระเทียมกระเทียมโทนนี่ประมาณสามขีด ปอกแล้ว แล้วก็เบอร์มะขี้หูดนี่ เบอร์มะกรูดนี่เอาไป ซอยจะมีแล้วก็ใส่โอ้ยพัดลมขาดอยู่ ฮ้อนไกลเพิ่นบ่ตก นี่มันก็มีเครื่องเทศ เครื่องเทศก็เครื่องนึงก็ห้าบาทละ ถ้ามักกินชุ่นๆก็ใส่หลายๆ ถ้ามักมาหาบ่ดีก็คือคนใส่นี่ก็ใส่ พอดีพอดี ที่เหลือก็เก็บไว้ใส่มื้อต่อไป สาหร่ายก็ อีกน้อยบ่มักก็มี นี่ก็คือ เผ็ด เผ็ดเขาป่นไว้แล้ว แล้วพอประมาณมันจะเผ็ด นี่แหละ เครื่องเคียงมัน คาดบ่ได้ก็คือซากเลยล่ะ ลงตำแล้วอีเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้างเขาโคกเครื่องเลย โคกเครื่องละเอียดเนาะจะมีกลิ่นหอม หอมทั้งใบมะกรูดทั้งหอมเครื่องเทศแด่หอมขมิ้นพริกแห้งนี่ หอม โอ้หอมชื่นใจ อันนี้ก็จะฮอดขั้นตอนว่าจะเอา มาขมิ้นใส่หวดนึ่งเนี่ยจะเอาถ้วย ของพื้น เอาใบขมิ้นนี่ เอาลงไปก่อนเนาะ เอาบ่ได้หมักไก่นะเอาเฮ็ดฟ้าวมาเนี่ย ไก่ซ้ำใบบ่ละเดี๋ยวมันจะบ่สุก ก็คือไอ้ พระเอกของเรื่องแหละว่า ไก่นึ่งใบขมิ้นใส่หวดเนี่ยอันนี้หวดก็คือคนลาวเฮานี่เฮ็ดเอา สร้างเอาเนี่ย ต่อไปคือการเตรียมไก่ บัดหนึ่งไก่นี่เฮาสิฟันครึ่งเพราะว่า มันจะสุกมันบ่ทันสุก ฟันเป็นชิ้นเป็นอันก่อนเนาะ มีข้างในพร้อม เคี่ยงกันน้อยเคี่ยงใหญ่ เพื่อให้มันสุกไวแล้วเข้าขึ้นกันหรอวะกบเป็นชิ้นนึง ชิ้นใหญ่ๆก็ได้ พอชิ้นหนึ่งเนาะวันนี้ก็ไอ้ตัวนี้ก็เป็นที่เรา ไอ้เราล่าม นี่คือที่เอานึ่งคือตัวนี้เข้า อ่าโทเดี๋ยวไปเอาจองแล้วลืมจอง เราเขากลมๆก็มีพริกไทยกับพริกไทยใส่ ใส่หอยพอประมาณ แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่ ความกลิ่นหอม อันนี้แหละ
ยางหัวบานยางไปห้างบานจับหัวบาน
คลุกเคล้าแล้วบัดนี้คลุกเคล้าด้วยเครื่องเคียงที่เราห้างไว้เมื่อกี้ ตามหลักมันจะหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหมดแหละแต่ว่านี้มันแรงแล้ว
หวดมันกลนบ่แตก
เคี่ยวแล้วเอาไว้ห้องเนาะ
เปรียวถ้วยดินน่ะนั่นสุกในเท่า
บ่ช่วยนะ ปรุงแล้วหมดละมันนี่ก็คลุกเคล้าละ
ถ้วยเล็กแหละ
โอ้ยถ้วยมันหู้นี่ ถ้วยมันอย่างอลูมิเนียมถ้วยมันอย่างถ้วย
บ่ได้บ่ได้
โอ้นี่พากันหัวมันนั่นสุก
โอ้ยอย่างอื่นเอา
คลุกเคล้าแล้ว
บ่หยดละก้าใส่ตอกห่อไว้หลายสั้นแล้ว
อืมประโยชน์ละประโยชน์ละ
เออมันเป็นถ้วยพลาสติกมันหนักสุดๆบ่หยดเลยมันหลายสั้น ถ้วยก้นแหลมๆเอาไปอัดน้ำแข็ง
อืดบ่ มันนั่นบ่ ขอขอกันนึ่งบ่
มื้ออื่นมื้ออื่น
นึ่งแม่นึ่งไปเลย
เลยเนาะเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย โอ้เขาเราตามหลักเพิ่นจะ เอาหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงวันนี้ไปให้มาแลกแด่ งอนแด่ข้าเนาะ ตอนเฮ็ดอันอันนี้เอาคลิปไก่ห่อใบขมิ้น ให้พี่น้องเบิ่งหรืออยากกินข้าวเช้าข้าวแลงกัน เริ่มวางเนาะวางเป็นชิ้นเลย นี่ชื่อว่าบ่เป็นโตเพราะว่าไว้มันจะใส่เป็นโตมันนี้นานสุกมันจะกินข้าว มันจะแซ่บ
นั่นเรื่องนั้นไปออกลาบ
อืมเอาล่าม ลองแซ่บนะพี่น้อง กลมกล่อมไปแหละเจ้า เอาพับไปบ้างเนาะพี่น้อง เครื่องเคียงไล่เนี่ยมันจิแซ่บที่ลึก
เออ บ่ได้อ่อนนั่นน่ะ ปกลง
นี่ก็บักขมิ้นแหละปลูกออกผู้เดียวข้างบ้านเขา มีห้าประโยชน์ก็คือเอามาปกแดมาห่อแด
มามาค่อยปก
หันแหละฝ่าหมอคุณสร้างคุณฟ้าพุ่นฟ้าอยู่พุ่น ฟ้าอยู่ เบิ่งในตอนทั้งหมดเลย ตามไปอยู่ นึกมาประมาณชั่วโมงหนึงแหละ วันนี้ก็คืออีสุกแล้วเนาะจะกินข้าวแล้วจะมาเบิ่งเปิดเบิ่ง มันฮ้อนเนาะ
ต้องปกน้ำซ่องซันเลย เอาเงียงไหมครับเงียงแล้วตะลุดตะลุดลงไหม
ใบขมิ้นแหละนี่นะหอมนี่
จักออกข้างๆเออสเลย อืม
แม่โอ้สุกแล้วน่ากิน น้ำต้มบ่มีเลยเพราะว่าลงหม้อได้หมด หม้อถ้วยห่อง หนึ่งสองโอ้ย นี่ เรียบร้อย หอม กลมกล่อม นี่คือส้มหน้าของไก่นึ่งใบขมิ้นเสือหวดเนาะ ไก่นึ่งใบขมิ้นนี่คือใบขมิ้น ทางที่เขาจะเอานึ่งเอาใบตองแทนครับเอาใบขมิ้นจะหอม หอมตึมสันหนึ่ง นี่เมนูสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ โอ้มีน้ำพร้อมคุกคิก น่ากินบ่ เดี๋ยวกลับเล่า เอานี่ปะ
ยกไปกินพยักเข้าหรอ
นี่ปะวันจะซิมแล้ว
เอาไปกินแล้วกิน
การไปนะครับขอความร่วมมือขอความเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ
ซิมมันนึ่งไก่ใบตองขมิ้น
เรื่องปัญหาภัยแล้งนั้นที่ผ่านมาองค์กรยูเนสโกก็ได้ออกมาชื่นชมโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบอย่างบูรณาการของประเทศไทยนะครับในวันนี้จะเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญและตระหนักถึงการวาง
อืม แซ่บสุด ไม่ได้ป่ะบ่แซ่บอ่ะ
เชิงรุกโดยเฉพาะการเข้าถึงทรัพยากรน้ำอย่างเท่าเทียมแล้วก็เห็นว่านโยบายนี้
เกือบเข็ม
ก็เค็ม
สามารถเป็นตัวอย่าง
โอ้นี่ลืมใบกะเพรา
ในอาเซียนได้เพื่อจะเตรียมการรับมือสถานการณ์ขาดแคลนน้ำของโลกในอนาคต
คนชุดกระบะกะเพราหัวอย่างนี้ ครับ
แซ่บกว่าไก่เมือง
ความผิดปกติ
อะไรข้อนำกันมาเด้อ
ต้มสะเกลือละลากระแซ่บไก่เมือง
เกิดจากการทำลาย
ไก่ของเลี้ยงออก
แต่เขาเลี้ยงเอาผู้เดียว
ป่านะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อปริมาณแหล่งต้นน้ำทางธรรมชาติ
ลองเบิ่งกันมาหนึ่ง
หรือการผลิตก๊าซเรือนกระจกในภาคครัวเรือนภาคขนส่ง และภาคอุตสาหกรรมนะครับก็ทำให้เกิดภาวะ โลกร้อนแล้วก็สภาพลมฟ้าอากาศเสียสมดุลนะครับทำให้น้ำต้นทุนอยู่ในระดับต่ำมันอยู่ที่การบริหารด้วย
โอเคพัสดุเลยละ
วันนี้ทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งตามมาอีกนะป่า
แซ่บเนาะ
อืมแซ่บ
ไม้ถูกทำลาย ฝนก็ไม่ตกนะครับ
พอ